เราไม่ได้มาทอล์กนะครับ เรามาร้องเพลงให้ทุกๆคนฟังนะครับ เนื่องจากวันปีใหม่เราก็อยากจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆส่งความสุขให้กันนะครับ
ใช่ วันนี้หัวข้อของเรานะครับก็คือเรื่อง Music Therapy นะครับภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยคือดนตรีบำบัดนะครับ ดนตรีบำบัดเนี่ยมันเหมือนก็เกี่ยวกับการแพทย์นิดนึงเนาะคุณหมอลอมนะ คราวนี้ดนตรีบำบัดเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะครับ คุณหมอลอม
หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าการฟังดนตรีทำให้เราแบบมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ อย่างเช่นทำให้ความเครียดน้อยลงใช่ไหมครับ บางคนชอบฟังชอบร้องคาราโอเกะตอนเครียดๆใช่ไหมฮะ
ฟังเพลงคลายเครียดเพลงเบาๆสบายๆก็ผ่อนคลายใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเพลงที่ยากหน่อยต้องจำเนื้อร้องก็ฝึกสมองใช่ไหมครับ
ก็ทำให้เราไม่เป็นอัลไซเมอร์ใช่ไหมครับ เราเริ่มอายุเยอะกันแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มีอีกข้อดีหนึ่งก็คือสำหรับเด็กเล็ก
ครับ
ๆ นะครับ ใครที่ให้ลูกหลานฟังดนตรีเยอะๆ ก็จะทำให้มีการกระตุ้นพัฒนาการได้ด้วย
ใช่ครับบางทีนอกจากการรักษาเนาะคนไข้ที่ อยู่กับสภาวะเจ็บป่วยมานานๆนะครับ การแวะไปฟังดนตรี หรือว่ามีดนตรีในหัวใจบ้างเนี่ยก็อาจจะทำให้สุขภาพจิตสุขภาพกายดีขึ้นไปพร้อมๆกันได้ใช่ไหมครับ
ผมคิดว่าวันนี้คือทุกๆ คนก็อยากจะบำบัดกันแล้วแหละ อาจจะไม่ได้อยากฟังพวกเรามากนะครับ
ซึ่งเราก็เข้าใจว่าเราจะบำบัดได้ถูกไหม
ใช่ครับ เพราะว่าเรามีนักร้องและนักดนตรีที่เชี่ยวชาญด้านนี้มาโดยเฉพาะเลย
อ๋อ ถูกต้องนะครับ
เดี๋ยวมาแนะนำตัวนักดนตรีกันก่อนดีไหมฮะ
ดีครับดีครับ
เดี๋ยวคุณหมอแนะนำตัวนิดนึง
พูดยัง <laughs> สวัสดีครับ หมอเสาวพักนะครับ จากแผนกศัลยกรรมกระดูกและข้อนะครับ
ครับคุณหมอติ๊บนะครับ คุณหมอกระดูกนะครับ เปลี่ยนเข่าเปลี่ยนข้อวันนี้ไม่เปลี่ยนเข่าเปลี่ยนข้อ มาเป็นนักดนตรีหลักเพราะมีคนเดียว เปลี่ยนอารมณ์ จากอารมณ์ดีเป็นอารมณ์
ดีกว่า
ดีกว่าโอเค ครับท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะทันตแพทย์หญิงชนธิดาคล้ายพันธ์นะคะ เป็นทันตแพทย์ศัลยกรรมช่องปากและ maxillofacial นะคะ วันนี้ก็ จะมาร้องดนตรีบำบัด แต่ไม่รู้จะบำบัดได้หรือเปล่า แต่บำบัดตัวเองได้อยู่ค่ะ
คุณหมอนกชอบร้องเพลงคุณหมอนกเป็นทันตแพทย์นะครับ แต่ว่าผ่าตัดกระดูกใบหน้าครับ ท่านต่อไปนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะทันตแพทย์หญิงณชยานะคะ มาจากห้องฟันค่ะ
คือคุณหมอมิกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหมอมิกค่ะ
หลายคนอาจจะเคยเห็นใน EP ก่อนนะครับ คุณหมอมิกก็เคยมาเป็นเกสให้เราไปแล้วนะครับ ครั้งก่อนมาพูดวิชาการครั้งนี้มาร้องเพลงนะครับ
เครียดกว่าเดิมอีกค่ะ
ท่านต่อไปเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงสุปริยาสารีบุตรค่ะ เป็นจิตแพทย์นะคะ ก็วันนี้เปลี่ยนบทบาทมาร้องเพลงให้ฟังนะคะ ก็การร้องเพลงก็เป็นการคลายเครียดอย่างหนึ่งเช่นกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
ท่านสุดท้ายเลยครับ
สวัสดีครับผมออฟปัญ ฮัลโหลออฟปัญญากัดคามนะครับ ก็เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะครับ อยู่ตึกศัลยกรรมกระดูกนะครับ วันนี้นะครับก็มาร่วมสนุกสนานนะครับต้อนรับปีใหม่กันนะครับ ผมก็ใครสนใจอยากเข้าร่วม ก็โอกาสหน้านะครับ สมัครได้เลยนะฮะ
คุณออฟปรัชญานะครับ
ยังไม่ทันร้องเลยได้รางวัลแล้ว
มี FC มี FC นะครับ เนื่องจากวันนี้เราเตรียมเพลงมาค่อนข้างเยอะนะครับนั้นอย่าเสียเวลาใช่ไหมคุณหมอรองเราทุกคนคงอยากฟังแล้วนะครับ
ใช่
วันนี้นะครับเราก็เปิดด้วยเบาๆใช่ไหมครับบรรยากาศสบายๆคุณหมอท่านแรกที่จะร้องเพลงให้เราฟังก็คือคุณหมอนกนะครับเกศจีนะครับ
มีแฟนคลับเขาอยากให้พวงมาลัยเดี๋ยวเชิญเลยครับ
อ๋อ
มีพวงมาลัยแบบสีเทาๆไหมฮะ
ยังไม่ได้ร้องเลยมีแฟนคลับมาแล้วนะครับ
ร้องตามได้นะครับ
ช่วยร้องได้นะคะ
แต่ก่อนแต่ไรไป ด้วยกันเขาก็ไปด้วยกัน ถึงมันแสนม่วนใจ พอพบผู้จะสาวชาวกรุงบ่เท่าใด อ้ายก็ไปเอาอกเอาใจใจเขา เธอกับเปิ้นแล้วกาผู้จะที่หน้าตา ผู้ใจเปิ้นหรือเปล่า แต่วันเปิ้นมี ผักกาดจอบอกเคยกินพิซซ่าหากว่าลงต้องใจอยากจะได้ เปิ้นบ่ใจคนเมืองบ่เหมือนหากเป็นละไก่อายจะอู้จะได้บ่ออก ก็บ่ได้ห่วงช่วงไอ้ยังวุ่นวายเป็นแต่เพียงเสียใจ ถ้ากลัวอายโดนหลอก เปิ้นคือกับอายจะได้ก็บ่บอกของอย่างนี้เนาะอายจะไว้ใจได้กา ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ตา หวานหวานจะไว้ใจได้กา ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กา บ่ใจแค่เจ้าจะไว้ใจได้กา ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ตาหวานๆจะไว้ใจได้กา ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กา บ่ใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา
ตบมือหน่อยครับ
ผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน ลมไม้ลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหน เจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด
เนี่ยเพลงลง
ก็ให้เหมาะกับบรรยากาศช่วงหน้าหนาวแล้วก็เป็นลมพัดเย็นๆสบายๆน่าจะเหมาะกับบรรยากาศช่วงนี้นะคะแล้วก็เพลงนี้อาจจะทำให้หลายๆคนนึกถึงใครบางคนเช่นกันนะคะ
สุดยอดนี่ยังอึ้งเลยยังซึ้งอยู่เลยนะครับ
ไม่เคยเห็นคุณหมอร้องเพลงเลยวันนี้มาแบบ จัดเต็มมากเสียงเพราะมากเลย
ค่ะเป็นโอกาสพิเศษค่ะ
แล้วคุณหมอลองไปรู้ได้ยังไงว่าเขาร้องเพลงเนี่ย
เรารู้จักกันมานานเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวไปเพลงต่อไปกันดีกว่านะครับ
ครับ
เพลงต่อไปเราได้นักร้องสุดพิเศษของโรงพยาบาลเรา
ขอบคุณครับอาจารย์ก็นะครับมาฟังอีกสักบทเพลงนะครับของตอนนี้
เนี่ยเพลงลง
ก็ให้เหมาะกับบรรยากาศช่วงหน้าหนาวแล้วก็เป็นลมพัดเย็นๆสบายๆน่าจะเหมาะกับบรรยากาศช่วงนี้นะคะแล้วก็เพลงนี้อาจจะทำให้หลายๆคนนึกถึงใครบางคนเช่นกันนะคะ
สุดยอดนี่ยังอึ้งเลยยังซึ้งอยู่เลยนะครับ
ไม่เคยเห็นคุณหมอร้องเพลงเลยวันนี้มาแบบ จัดเต็มมากเสียงเพราะมากเลย
ค่ะเป็นโอกาสพิเศษค่ะ
แล้วคุณหมอลองไปรู้ได้ยังไงว่าเขาร้องเพลงเนี่ย
เรารู้จักกันมานานเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวไปเพลงต่อไปกันดีกว่านะครับ
ครับ
เพลงต่อไปเราได้นักร้องสุดพิเศษของโรงพยาบาลเรา
ขอบคุณครับอาจารย์ครับผมออฟไมค์ทองคำไม่ครับใช่ครับอาจารย์
ออฟไมค์ทองคำ แล้วตอนนี้ให้เรียกออฟอะไรดีครับ
เอาออฟ
ออฟโรงพยาบาลอยุธยาอ๋อ
โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาดีกว่าอาจารย์
ตอนนี้เดี๋ยวแฟนคลับงงว่าตอนนี้เรียกอะไรดี
เอ๊ะมาจากไหนกันแน่ใช่ไหม
ใช่เอาเป็นว่าตอนนี้เป็นออฟโรงพยาบาลอยุธยา
ครับผม ครับผม
วันนี้มาร้องเพลงหนอนผีเสื้อใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับ
เพื่อไม่ให้การเสียเวลาและทุกคนอาจจะเฝ้ารอคอยอยู่นะครับ
เขาอยากฟังร้องเพลงมากกว่าฟังเรานะครับ
โอเคงั้นขอเสียงตบมือให้คุณออฟหน่อยครับ
ครับขอบคุณครับ
เป็นแค่นอนไร้ค่าที่หลงลืมตาเกิดมาท่ามกลางดอกไม้ ร่างกายผอมบาง ดมกลิ่นหอมเย้ายวนหลากสีชี้ชวนให้หลงรักไม่ลาร้าง หลงรักเจ้าช่อดอกไม้ทั้งใจ ต่อให้หิว ก็ฝืนก็ทน จะยอมไม่กลืนไม่กินดอกใบ ให้เจ้าดอกไม้ระคายแค่ใช้น้ำค้างเพื่อพอประทัง ตายังมองชื่นชมแค่เพียงดอกไม้ ไม่เคยคิดมองตัวเองจนชีวิตเจ้านอนก็ตายลงไป ยอมทำไปแม้ไม่มีใครจะมองเห็น หล่นร่วงลงไปทอดกายเป็นปุ๋ย ดิน โอ้เจ้านอนผีเสื้อไม่เหลือเวลาเติมฝันไม่ทันได้เติบโต ไม่ทันโผบิน แล้วความรัก ของมัน จะทิ้งเรื่องราวอะไรให้ใครได้ยิน รักที่สร้างสรรค์ไม่ทำร้ายใครต่อให้หิว ก็ฝืนก็ทน จะยอมไม่กลืนไม่กินดอกใบ ให้เจ้าดอกไม้ระคายแค่ใช้น้ำค้างเพื่อพอประทัง ตายังมองชื่นชมแค่เพียงดอกไม้ ไม่เคยคิดมองตัวเอง จนชีวิตเจ้านอนก็ตายลงไป ยอมทำไปแม้ไม่มีใครจะมองเห็น หล่นร่วงลงไปทอดกายเป็นปุ๋ย ดิน แค่ใช้น้ำค้างเพื่อพอประทัง ตายังมองชื่นชมแค่เพียงดอกไม้ ไม่เคยคิดมองตัวเองจนชีวิตเจ้านอนก็ตายลงไป ยอมทำไปแม้ไม่มีใครจะมองเห็น แต่ดอกไม้ยังคงงดงามเพราะปุ๋ย ดิน ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับขอบคุณที่ ชื่นชอบนะครับพวกเรานะครับในทีมงานวันนี้นะครับผมขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขกับปีใหม่นะครับผู้รับบริการผู้ให้บริการทุกท่านนะครับยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับขอบคุณมากครับ
สุดยอดเลยครับโอ
ฟังแล้วขนลุกเลยนะค้รับเมื่อกี้
ทำไมคุณออฟถึงเลือกเพลงนี้ครับ
ก็มันเป็นเพลงเกี่ยวกับธรรมชาติครับอาจารย์ เป็นเพลงธรรมชาติผมก็คิดว่าบรรยากาศแบบนี้เป็นบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติหนอนดอกไม้ใดๆนะครับผม ก็เลยเลือกบทเพลงนี้ครับ
อ๋อครับ
ครับ
คุณออฟมีช่องทางอะไรให้ติดตามไหมครับ
ก็ Facebook ออฟปรัชญาภาษาไทยนะครับผมแล้วก็ TikTok พยาบาลออฟจ็อบแจ๊บนะครับผมแล้วก็ IG นะครับออฟปรัชญาภาษาอังกฤษครับผมนะครับฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ YouTube ครับผม
ก็อาจจะมี ขอเพลงขึ้นมาบ้างนะครับแต่ว่าเราบอกตรงนี้เลยครับว่าเราเล่นไม่ได้
ต้องขออภัยด้วย
เรา
เราเล่นตามโพยเท่านั้นอะไรนะครับครับ
ไม่รู้จัก รู้จักแค่ที่เตรียมมาใช่ไหมครับ
ใช่ พอดีเหมือนจะมืออาชีพแต่ว่าไม่ได้ขนาดนั้น
เราซ้อมกันหนัก
แต่ถ้ามีสัก200ก็โอเคอ้าวหายไปแล้วโอเคอ้าว เอ๊ะเรามีเพลงอีกไหมครับเนี่ยเวลาเรายังเหลือไหมครับ
มีนะครับมีเราเตรียมมาเยอะนี่นะวันนี้ใช่ไหม
10 นาที10 นาทีเอาเพลงอะไรดีทีมงาน ต่อไปเพลงน่าจะเป็นเมื่อกี้สายลมแล้วต่อไปน่าจะเป็นท้องฟ้านะ
ใครไม่มี ถ้ามีสายลม ก็คือเธอ
อ้าวช่วยกันตบมือหน่อย
เธอรู้ไหมเวลาที่เธอยิ้ม มันน่ารักและดีกว่าหลายอย่าง เธอรู้ไหมเวลาที่เธอท้อ อยู่ข้างฉันแล้วก็เดินไปต่อ ไม่มีใครที่อยู่ข้างเธอได้ดีเท่าตัวเธอเองและเรื่องร้ายที่ผ่านเข้ามาให้มีน้ำตาเท่านั้นและปัญหาอะไรก็ตามแต่เธอยังสวยและคงงดงามแบบนี้ ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี และเรื่องไหนที่เธอในใจไม่มี แค่มีสายลมอยู่ ก็คือฉัน หากไม่ไหวให้มองไปบนท้องฟ้า ให้ดอกไม้เป็นไปดังใจที่ลา แต่เธอไม่ต้องกลัว เธอยังสวยงาม ใครจะอยู่ข้างเธอได้ดีเท่าตัวเธอเอง และเรื่องร้ายที่ผ่านเข้ามาให้มีน้ำตาเท่านั้นและปัญหาอะไรก็ตามแต่เธอยังสวยและคงงดงามแบบนี้ แบบนี้ ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี และเรื่องไหนที่เธอในใจไม่มี แค่มีสายลมอยู่ ก็คือฉัน หากไม่ไหวให้มองไปบนท้องฟ้า ให้ดอกไม้เป็นไปดังใจที่ลา แต่เธอไม่ต้องกลัว เธอยังสวยงาม
โอ้โห เป็นการประสานงานที่ดีมากวันนี้ ไปจนได้ ไปจนได้ ยังไงต่อดีครับเราจะ
ต่อไปเป็นเพลงพิเศษนะครับ
ต่อไปเป็น
เพลงของพิธีกร
เพลงของพิธีกร
ไม่ใช่ก็ร้องด้วยกันนี่แหละครับร้องด้วยกัน
ต้องทำงานนะคะ
ช่วยร้องด้วยนะครับ อยู่ อ้าว เร่งจังหวะหน่อย มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าก็มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ใกล้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีก็หมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วางแต่ใจของฉันบอกอยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปแต่ก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าก็รู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันควรว่าฉันให้นอนฝันลายฉันได้ตื่นไปก็มีแต่เพียงข้างฉันนาฬิกาก็ไม่บอกคืนแล้ววันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ใกล้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีก็หมดเวลาของฉันอยากจะอยู่กับเธอนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันยิ่งวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม จะเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าก็รู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ
คืนนี้ฉันจะอยู่ กับเธอ
เราได้รู้แล้วครับว่าดนตรีเนี่ยทำอะไรอย่างหนึ่งออกกำลังกายครับ เหนื่อยแล้วครับ
เมื่อกี้นี้นะครับ ก็เป็นเพลงอยู่ต่อเลยได้ไหมใช่ไหมครับ
ครับ
จริงๆเราก็อยากอยู่ต่อ
ครับแต่อยู่ไม่ได้แล้วครับ
ใช่เพราะว่าเราต้องไปทำงานแล้วนะครับ
ใช่
แต่ไม่รู้ว่าข้างล่างเนี่ยเขาอยากให้เราอยู่หรือเปล่า อยากให้อยู่ต่อไหมครับ ไม่อยู่
ไม่อยู่
<laughs> ชัดเจนไม่ต้องอยู่
ไม่มีใครอยากให้อยู่ต่อ
ไล่ไปทำงานแล้ว
ใช่ก็สมควรแก่เวลางั้นเดี๋ยวเราจะปิดท้ายเนาะปิดท้ายด้วยเพลงนี้ดีกว่านะครับก็เพื่อเป็นการ ขอบคุณและก็อวยพรผู้รับบริการทุกท่านนะครับทั้งคนไข้ก็ตามนะครับ ญาติผู้ป่วยก็ตามนะครับแล้วถึงเจ้าหน้าที่บุคลากรทุกคนด้วยนะครับเพลงสุดท้ายของเราแล้วก่อนจากกันไปนะครับเดี๋ยวทุกคนช่วยกันร้องนะครับเพลงนี้นะครับเป็นชื่อเพลงก็เพลงพรปีใหม่นะครับ เป็นการสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีเพลงปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนรื่นรมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษ มเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ครับ
ก็ถึงแก่เวลาแล้วนะครับสำหรับ Health Talk วันนี้นะครับ ก็ไม่ได้มา talk แต่ว่ามาร้องนะครับวัน
ใช่ครับ หวังว่าจะมีร้องเพลงครั้งต่อไปหรือเปล่า ก็ขึ้นอยู่กับเสียงเรียกร้อง ถูกไหมครับ ครับผมวันนี้เรารักษาเวลาดีมากนะครับ8:30ถึง8:30นะครับ ก็ทางทีมงานของเรานะครับ Health Talk แล้วก็ทางคุณหมอนักร้อง คุณพยาบาลนักร้อง แล้วก็ ทางทีมงาน Health Talk ของโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจนะครับ แล้วก็ร่วมติดตามของพวกเรานะครับ ต่อกันได้ในเพจ MedConnect ใช่ไหมครับ ทั้ง YouTube
มี YouTube นะครับ แล้วก็มี Facebook นะครับ
Facebook นะครับ
หลักๆก็2ช่องทางนี้ครับ
ใช่ครับ โอเค งั้นก็เจอกันใน EP หน้านะครับ Health Talk ปีหน้าเราก็ยังดำเนินกิจการต่อ ถูกไหมครับ โอเค งั้นวันนี้ทุกคนนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนและขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครัับ
บ